คอนเทนต์ไม่ได้มีประโยชน์กับคนที่ดูนะขนาดเมื่อกี้น้องๆเนี่ยผู้หญิงข้างหลังยังไม่รู้เลยว่าบราแต่ละอย่างต่างกันยังไงแล้วไงต่อนะ ไม่เคยมีใครทำกูอย่างนี้มานานแล้วไม่เคยมีเลยบนโต๊ะนี้คือเรียกไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหมือนกันเลย
จริงป่ะ
คนละโลกกับผู้ชายนะผู้ชายมีกางเกงในแค่ย้วยกับไม่ย้วยแค่นั้นเอง
ใช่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 
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่อากาศเป็นยังไงครับ
แจ่มใส
นี่ไงนี่นี่แล้วคุณก็คือกำลังชมว่านไปเรื่อยนะวันนี้นี่เป็นวันที่ผมเฝ้ารอคอยมานานมากออฟฟิศนี้รวมคนไม่ปกติเอาไว้มากมายแล้วก็เป็นช่องที่ผมเนี่ยติดตามมาแสนนานนะครับคุณเป็นใครในองค์กรนี้ครับ
เป็นแม่
เป็นแม่หมายถึงว่าคุณคลอดพวกเขา
เป็นคลอดลูกๆออกออกมาแต่ละคนเลย
เป็นไข่หรือเป็นตัวฮะ
เป็นทั้งไข่ทั้งตัว
ว้าวคุณคือแม่แบบไฮบริดแล้วเธอล่ะ
เป็น Let's Girl ฝากช่อง Let's Girl ด้วยนะคะ
ความแม่
Let's go oh let's go เฮ้ยดีมากๆเลยนะ ทำไมตาพี่ว่างเปล่าอย่างนี้วะ อะ Let's go นะเออเอาเอาเอาว่าแต่ว่าผู้ชายที่ผมกำลังค้นหาเขาเนี่ยที่เป็นเป็นบอสของพวกคุณเนี่ยพี่เวงเนี่ยผมชอบเขามากนะว่าคือแต่ว่าในจอเนี่ยเป็นแบบนึงหรือเปล่าตัวจริงเนี่ยเขาพูดจารู้เรื่องหรือไม่เขาเป็นคนอย่างไรครับแม่
เขาเป็นคนดีและเขาเป็นคนที่
รักครอบครัว
รักครอบครัวมาก
เมื่อกี้ผมว่าตาผมว่างเปล่านะแม่ว่างเปล่ากว่าผมนะตาแม่ไม่มีความจริงเลยนะเมื่อกี้แม่กระพริบตาถี่เหลือบไปทางซ้ายคิดด้วยสมองซีกขวาแม่กำลังโกหกผมดูไลน์ทูมีมา
เรื่องจริงค่ะ
จริงนะฮะพูดจารู้เรื่องนะฮะ
พูดรู้เรื่อง
ผมว่าแม่พูดไม่รู้เรื่องแล้วผมไปทำงานของผมดีกว่านะเอายินดีที่ได้เจอนะทุกคนนะส่วนข้างหลังดูดุดันไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าครับ สวัสดีมากๆครับ
เฮ้ยวัด
<laughs> สวัสดีครับ
ครับ
ดีใจจัง
เออเป็นไงมาไงเนี่ย
บังเอิญจังเลยครับ
บังเอิญมากๆเลย
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวยครับ
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสุด
ร้องเพลงได้ดีฮะแก้วเสียงดีน่าไปออกแผ่นสวัสดีพี่พี่เวงสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับที่ก็เยอะทำไมต้อง
เฮ้ยเรานั่งพร้อมกันดีกว่าไม่งั้นดูไม่ดีหนึ่งสองสาม
อ่าโอเคโอเคครับ
อืม
เห็นไหมดูดีขึ้นไหม
ดีครับดีใจจริงๆวันนี้ผมจะพูดน้อยนะครับเพราะว่าปล่อยให้เป็นสเต็ปของเทพลีลาเขาทำว่านไปเรื่อยมาเกือบร้อย อี พี วันนี้ผมปิติหัวใจที่สุด
สับแสงมึงไม่ธรรมดา
ปิติหัวใจจริงๆครับ
ใช่
ผมผมดูตลอดนะครับวัน
ผมผมดูตลอดที่ไปท่องเที่ยว
อันอันนั้นว่านไฉ
อันนั้นอาสับ
ไม่เคยมีใครทำกูอย่างนี้มานานแล้วไม่เคยมีเลยแม่งสถานเลยวะ
คือน้องตุลาเนี่ยเขาบอกว่าพี่ๆเนี่ยพี่เวงเนี่ยเธอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้หญิงด้านด้านอุปกรณ์ต่างๆของผู้หญิง
ใช้คำว่าพยายามเข้าใจผู้หญิงถึงจะรู้
พยายามเข้าใจผู้หญิงวันนี้เรามีรีวิวห่วงคุมกำเนิดเจ็ดยี่ห้อครับ
เอามา
ห่วงคุมกำเนิดคืออะไรอ่ะ
เอ้าก็ไว้ใส่หัวอย่างงี้ไง
ไม่ครับเป็นเรื่องความรู้สึกครับห่วงว่าจะมีการคุมกำเนิดหรือืไม่
อ มไหนอ่ะ
โอเคครับ
<laughs> เลี้ยงกันมาเนี่ยอ่าอ่าอ่า
ก็ดีเอาเรียงเรียงช่วยกันเรียง
เฮ้ยพี่เป็นคนมีระเบียบไง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยเอ้ยล็อกแมนก็
นี่สนับสนับก้นเปล่า <laughs> เอาไว้กันตูดพังเปล่า
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความพยายามเข้าใจผู้หญิงเท่านั้นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาจะนำเอ่อหรือหัวของท่านมาล้อเล่นแต่อย่างใดนะครับจะได้เข้าใจว่ามันมันเรียกว่าอะไรอะไร
ครับครับผมจริงจัง
อ้าว
ไม่เล่น ไม่เรื่องนี้ล้อเล่นมากไม่ได้เพราะว่าเมียพี่อาจจะดูก็ได้
ครับน่าจะดูแหละครับใช่ครับ
ข้อแรกครับ T-shirt bra
นะ
T-shirt bra
เป็นประเภทชุดชั้นในอย่างหนึ่งครับ
ตัวนี้เหมาะกับ T-shirt bra
<laughs> อันนี้น่าทีเชเดตบาร์ครับผม
ไม่มันเป็นตัวนี่ไงตัวที
อ๋อ เนี่ยจังหวะแบบนี้ทำได้ยังไงผมอยากจะทำตามเออทำตามพี่ให้ได้เลยผมเดานะอ่ะผมเดาแบบไม่มีความรู้เลย
อ่ะ
T-shirt bra มันน่าจะไว้ใส่กับเสื้อยืดมันก็ควรจะมีแบบมีมีขอบปกป้องแบบนี้ใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันจะมีควรจะมีขอบปกป้อง
ใช่ครับ
บนโต๊ะนี้คือเรียกไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหมือนกันเลย
จริงป่ะ
คนละโลกกับผู้ชายนะผู้ชายมีกางเกงในแค่ย้วยกับไม่ย้วยแค่นั้นเอง
ใช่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 
ผมขอเดานะผมว่าผมว่าแบบนี้
เอ้ยว่ามึงวิเคราะห์ก่อนที่ว่าเดาเหรอ
ก็เวลาใส่เสื้อยืดมันก็จะมีขอบปกป้องไม่ไม่เป็นลอนเป็นหรือทำให้มันแยก layer มากอะฮะ
เติร์ดวิเคราะห์ดิเดี๋ยวกูลอกมึง
T-shirt bra หมายถึงว่าบราที่ไว้ใส่กับเสื้อยืดไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
T-shirt
อันนี้ก็มีเหตุผลนะ
มีเหตุผลมีเหตุผล
มันก็คล้ายๆกันเปล่าวะ
ผมว่าอันนี้นะ
พี่คิดกันนี้เหมือนกัน
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันดูธรรมดาที่สุดครับ
ใช่ ใช่ <laughs> เพราะว่า T-shirt bra เนี่ยปกติ T-shirt ก็คือจะปิดตรงคอตรงไหล่เนี่ย
T-shirt ไม่จำเป็นต้องปิดตรงคอครับ
เสื้อยืดไงมันไม่ได้เปิดไหล่เพราะนั้นสายมันจะไม่ไม่มีความจำเป็นของสายไม่ไม่เกี่ยวไงถ้าเสื้อเปิดไหล่เราใส่บราอย่างนี้มันก็ไม่สวยถูกไหมตกลงไปว่าอันไหนหยิบขึ้นมาจะได้
ผมว่าอันนี้ผมว่าอันนี้นี่ผมว่าอันนี้ผมว่ามันมี
อ่ะเติร์ดหยิบพร้อมกู ผมว่านี้
มีขอบปกป้องผมเดา
เฉลยนะครับอันที่ถูกคือ
ถูก
สีนูนครับ
เห็นไหม มันน่าจะไม่มีลูกเล่นเยอะครับ
อีฉัน มันก็เหมือนกันป่ะพี่เนี่ยมันก็เหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะดูดิ
โอ้
คือเรานึกภาพไม่ออกที่สมมติผู้หญิงแบบถอดเสื้อมาใส่เสื้อทีเชิ้ตถอดมาแล้วเจอเนี้ย
เห็นไหมการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงทำให้เราเข้าใจผู้หญิงเรา
นึกภาพไม่ออก นึกภาพไม่ออก
อ๋อ
อันนึกอันนี้ออก
นึกไม่ออกภาพผู้หญิงถอดทีเชิ้ตมาแล้วจะเจอสีแบบนี้
<laughs>
ไลดา ไลดา ต่อเลย
ประเภทต่อไปครับ trunk bra
ฮะครั้งบา
พังเหรอครับ P U N K อะครับ
T L U N G E
อ๋อ ต้องใบ้พี่ก่อนไม่งั้นพี่ไม่รู้คำศัพท์ขออนุญาตดูเผื่อ
จุ่มจ้วง
ช่วงอันนี้
นี่
เพราะว่าอะไรวะ
แม่งคว้านลึกสุดเลย
เพราะมันลึก
เห็นไหม เอาด้วย
ไม่เหมือนเป็นบาร์ที่ไม่คุ้น
อืม
เราไม่คุ้นรูปแบบมันเราคงไม่คุ้นชื่อมันเหมือนกัน
อันนี้ใส่กับเอ่อชุดราตรีต้องแบบไปงาน
เนี่ยครับใส่กับทีเชิ้ตคอ วี
อือฮึ
วีลึก
ไม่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 ใส่กับชุดที่แบบต้องเปิดอ่ะ
เปิดขนาดไหน
เกือบถึงสะดืออ่ะ
ลึกจริงๆนะฮะเนี่ย อันนี้แหละอันนี้แหละ
ยังไง อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
ถูกต้องครับ ต่อไปครับ push bar
พุช
อ๋อคุณตอบได้เลยนะ
push bar
พุชที่แปลว่าดันออกมา
push up
เนี่ย
bar
ดันออกมา
ดู
เอ้าแล้วนี่ไม่ดูมาเนี่ยแทบไม่มีพื้นที่เลยนะเพิ่งเคยเห็นว่ามัน
ไม่แต่ว่าเวลาเวลามัน push อะว่านครับมันจะ push จากด้านล่างครับ
ครับ เอาแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนมันเป็นก้อนมาไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจต้องลองดูไป
อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่พุชจากด้านล่าง อันนี้เสริมให้เป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่าให้รู้สึกว่ามีทรง
อืมหืม
แต่อันนี้มันพุชเขาเรียกว่าดันโกยขึ้นมาโกยขึ้นมา
ขึ้นแล้วก็ งี้
แล้วเดี๋ยวนะอันนี้ไว้มันไว้ทำอะไรฮะ
โกยขึ้นมาดูเขาดีไซน์มาเพื่ออะไรเป็นรูปอะไรเนี่ยรูปอะไรถูกต้อง
รูปหัวใจ ครับ
แล้วไงต่อวะ
วัด heart rate ได้
<laughs> จิ้มแล้วไง รู้สึกเลย
ครับเอ๊บเก้าสิบหก
อืมเหมือนกูเลยครับอะไรวะเนี่ย
กำลังเหนื่อย นี่ คิดว่าเป็นอันนี้เพราะว่ามัน
คิดว่าเป็นอันนี้
push จากด้านล่าง
ใช่ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะ
ขึ้นมาข้างบนครับ push bar ครับ
จากที่การวิเคราะห์ของกูรูตอบเลยตอบเลยอันนี้แหละอันนี้แหละ
ถูก
ผิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
ใช่ครับ
นี่ไง
กูบอกมึงแล้วเติร์ด
ยากจังเลย
ยาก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 
push bra นะจำไว้นะฮะ
ต่อต่อต่อ
push bra plunge bra
ต่อไปครับ Strapless bra
ก็อะไรอะครับ
แท็บเล็ตนี่ก็เป็นเหมือน
อันนั้นอุปกรณ์
S T R A
อ๋อ
strap
strap
สำเนียงไม่ดี
มันคืออันที่ถอดสายได้ใช่ไหมอันนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้นี่
เออเอาอันนี้ด้วย
นี่
เอาไว้ใส่เปิดไหล่ครับ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ง่าย
แล้วแบบ
ถ้าเราผ่านคำว่าพลั้งมาแล้วเนี่ยที่เหลือแม่งกระจอกหมด
เฮ้ยพี่สงสัยอันนี้มันเสื้อเหมือนเสื้อว่านเลย
ครับผม โอ้เข้ากันนะ
คือจุดก็เท่ากันเลย
โอ้เดินไฟสามเฟสด้วยนะครับเนี่ยงงไปหมดเลย
<laughs> ครับ
เราลองกันสักข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
ข้อสุดท้ายเลยครับ
อุ้ยจบเร็ว
Bralette
หึ
Bralette
อ๋อ เอาไว้เต้นบัลเล่ต์ครับ
จริงป่ะ
ชุดบัลเล่ต์
จริงป่ะ
บาเลตไงถ้าออกเสียงให้ถูกอาจจะเป็นบาเลต
ก็คือบัลเล่ต์
แปลว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดบัลเล่ต์
สวัสดีน้องเขา <laughs> ไม่ใช่มั้ง
อันนี้ไม่ใช่ยกทรงแล้วอันเนี้ย อันนี้เป็น
ฮะ
จีติงแล้วน้องมันน่าจะเลือกคำตอบให้ให้เป็นแบบหลากหลายด้วยเป็นใกล้เคียงเป็นไป
บาเลต
อืมอันนี้
ได้ว่าจะเป็นอันนี้เขาใส่กันยังไงสองสี
หรือ braless
มันต้องเป็นบาร์ที่เราไม่คุ้นไง
เอาจริงๆนะตอนนี้ไม่คุ้นสักอย่างเลย
คุ้นเหมือนกันไม่คุ้นจริง
ฮะ
อ่าผมดูน่าเกลียดเลยนะ
ก็คุ้นบ้างก็คุ้นก็พอคุ้นบ้างแต่ว่าไม่มากอืม
อ่าพี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ
โอ้ตัดช่องด้วย โอ้นกตัวนี้ตื่นเช้า
อันนี้แปลกด้วยดีไซน์แม่งแปลกใส่ข้างหน้าข้างหลัง คิดดูดิยาวไปกิโล
อ๋อนี่ชิ้นเดียวกันเหรอ
ที่เดียวกัน
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเรียกว่าบาบาเพื่อนรักครับ
คนละตัว
เอาคนละตัวพี่
เขาว่ามันใส่ยังไงวะ
ได้ไหม เอออันนี้เหรอวะ
อันนี้แหละ
อันนี้อ่ะมาว่านมา
เออบาเลตเนี่ย
เฉลยคืออันนี้ครับผม
อุ้ยว่านแม่ง ยอด
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เป็นเหมือนเออเป็นประเภทที่เหมือนเสื้อ crop ที่ใส่แล้วคือแบบผู้หญิงที่จะใส่เสื้อ crop ที่เป็นแบบชุดชั้นในแบบ
เอางี้เสื้อครอปคืออะไรก่อน
เอลลอย
ที่มันแบบสั้นๆอย่างเงี้ย
โถ่
ผู้หญิงเราแบบนิยมใส่ แล้วแบบมันคือเป็นเสื้อเต็มตัวได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่สรุปให้ผมหน่อยดีกว่าเพราะว่าเป็น
พี่สรุปขายช่องนี้
วาระอันดีที่ผมได้เดินทางมาเทพลีลาถือว่าเป็น เหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจของผม ในการทำคอนเทนต์ออนไลน์จริงๆในวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับที่ว่านไฉ Sorry ขอบคุณพี่ว่านธนกฤตนะครับนักร้องชื่อดัง
อือฮึ
นะครับได้มาอยู่เทพลีลาวันนี้เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจของผมจริงๆนะครับ
พูดดี
แล้วไงต่อนะ
อืม
หัวไหล่กูซุดหมดแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณที่มาขอบคุณที่มานะครับก็มารู้สึกว่ามีอะไรทำที่แปลกๆใหม่ๆไม่ซ้ำเดิมดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของบราต่างๆจริงๆคอนเทนต์ไม่ได้มีประโยชน์กับคนที่ดูนะเพราะว่าดูแล้วจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงขนาดเมื่อกี้น้องๆเนี่ยผู้หญิงข้างหลังยังไม่รู้เลยว่าบราแต่ละอย่างต่างกันยังไง
โอเค
เลือกใช้บราให้ถูกต้องกับตัวเองนะครับ
เพื่อ
คุณภาพชีวิตที่ดี
ดีจังเลยผมอยากให้พี่แบบลงเล่นแบบการเมืองการปกครองด้วยนะ
อยากลง
ครับผมลงการเมือง
รอเปลี่ยนนี่ก่อน
ลาละบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับ